ในเรื่องของ สัทธานุสารีและธัมมานุสารีเนี่ยที่ พระองค์ตรัสไว้เนี่ย หรืออีกในย่านหนึ่งก็คือผู้ที่ กำลังปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้งนั่นเองหรือบรรลุ โสดาบันนั่นเนี่ย ถ้าเราได้ มาอ่าน พระสูตร ที่เกี่ยวข้องกับพระสูตรนี้เนี่ยอย่าคิดว่าเราอ่านแล้วเกิดความเข้าใจแล้วเนี่ย แล้วก็ไปคิดถึงว่าเราเข้าสู่ สัทธานุสารีและธัมมานุสารีแล้ว อาจจะเป็นความเข้าใจแค่เบื้องต้นแค่ความคิด แต่ อาจจะยังไม่ใช่เป็น ความจริง ยังไม่ใช่เป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงนั่นเอง เพราะยังมี พระสูตรอื่น ที่จะต้องพิจารณาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองเพราะว่า สัทธานุสารีหรือธัมมานุสารีเนี่ย คือผู้ที่เตรียมจะเข้าสู่ความเป็นโสดาบัน โสดาบันนั่นก็คือผู้ที่ละ สังโยชน์สามได้แล้วนั่นเองก็คือ ละสักกายทิฏฐิ นะ วิจิกิจฉาศีลปตปามาสแล้วได้แล้วนั่นเองก็คือความ เห็นผิดว่า ขันธ์ห้าเป็นตัวตน วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในปฏิปทาทางดับทุกข์ได้แล้วนะ ละศีลปตปามาสนะ คือการไปถือเอาศีลพจน์ ต่างๆที่ผิดความมุ่งหมาย ที่แท้จริงเนี่ยละได้แล้ว นะทั้งนี้ก็คือ อินทรีย์ห้าเนี่ย ต้องพร้อมในระดับหนึ่งนั่นเองก็คือ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาเนี่ย โดยเฉพาะปัญญารู้เท่าทันกิเลส เห็นไตรลักษณ์เห็นอริยสัจสี่ในธรรมนั้นหรือสัทธานุสารีหรือธัมมานุสารีที่พระองค์ตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อ น้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้บุคคลนี้เรียกว่าเป็นสัทธานุสารี ยังลงสู่สมตานิยามคือระบบแห่งความถูกต้อง ยังลงสู่สัปปุริสภูมิ ภูมิแห่งสัตตบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรม ก็คือไม่อาจที่จะกระทำกรรมทางกายทางวาจาหรือทางใจเนี่ย อันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละก็คือไม่ควรที่จะตาย ก่อนที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล อันนี้คือนัยยะของ สัทธานุสารี นะ มีความเชื่อ น้อมจิตไปแล้วนะ ว่าตาหูจมูกลิ้น กายใจเนี่ย ว่าเป็นของไม่เที่ยง เราเชื่อ ตามความคิดของเราหรือเชื่อโดยสภาวะ นะก็ต้องพิจารณาโอปนยิโกเข้ามาในตนถ้าเชื่อโดยสภาวะแล้วเนี่ย ถามว่า เรายัง ไปแสวงหา รูปด้วยตาหรือไม่หรือได้เห็นรูป ด้วยตาแล้วเกิดความเพลิดเพลินหรือความกำหนัดนะ ได้ฟังเสียงด้วยหูหรือไปแสวงหา นะ ในการฟังเสียงด้วยหูนะ หรือได้ดมกลิ่นด้วยจมูกหรือลิ้มรสด้วยลิ้นนะหรือถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายหรือถูกต้องธรรมารมณ์ด้วยใจนะ เกิดความเพลิดเพลินเกิดความกำหนัด เกิดความยินดีหรือไม่ หรือเมื่อได้เห็นรูปนะ ด้วยตาได้ฟังเสียงด้วยหูได้ดมกลิ่นด้วยจมูกได้ลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย แล้วถูกต้องธรรมารมณ์ด้วยใจเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาเนี่ยก็จะเกิดปฏิฆะ คือความพอใจและความไม่พอใจ เกิดปรากฏขึ้นหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ ถ้าเรายังมีความพอใจมีความกำหนัดหรือปฏิฆะหรือความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสที่ไม่น่าพอใจ ก็แสดงว่ายังไหลไปสู่เวทนา พระองค์ก็ ให้มาเจริญกายคตาสติก็คือมาอยู่กับ นะ ฐานที่ตั้งหรือมาอยู่อุเบกขาเนี่ยอารมณ์มันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจอันมาเกิดเนี่ยขึ้นเนี่ยก็จะดับไป นะ ถ้าเห็นรูปด้วยตาเนี่ยดับไปเร็วดุจการกระพริบตาของคนที่พระองค์ตรัสไว้ในเรื่องของอินทรีย์ภาวนา ชั้นเลิศนั่นเอง นะอันนี้คือถ้าเราเชื่อแล้วเนี่ย ถ้าเชื่อโดยสภาวะเนี่ย ก็คือก็จะไม่แสวงก็จะไม่ไปแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะทางกายหรือไปแสวงหาธรรมอารมณ์ทางใจแล้ว นะ ก็ เมื่อไม่ไปแสวงหาเนี่ยแต่การกระทบสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจยังมีเกิดขึ้นได้หรือไม่ ก็ อาจจะยังมีเกิดขึ้นอยู่ได้เพราะเรายังต้องใช้ขันธ์ห้าอยู่ แต่ให้พระองค์ก็ให้มาสำรวมอินทรีย์นั่นเอง นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราต้องมีปัญญารู้เท่าทัน นะการกระทบสัมผัส ที่เกิดขึ้น และอีกในยะหนึ่งที่พระองค์ตรัสไว้ในเรื่องของธัมมานุสารี ภิกษุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่ง แห่งปัญญาของบุคคลใดเห็นไหมปัญญา คำว่าปัญญานี้ก็คือหมายความว่าการเห็นไตรลักษณ์ก็คือ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองมันไม่ใช่ตัวตน เห็นอริยสัจสี่นั่นเองเห็นทุกข์เห็นเหตุเกิดเห็นความดับ เห็นมรรคและปฏิปทาในการที่จะดับนะ บุคคล นี้เราเรียกว่า ธัมมานุสารี อย่างลงสู่สมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตตบุรุษ ก้าวพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรม อันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำการะคือตายก่อนที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล เห็นไหม ก็คือทำหกอย่างเนี่ย ที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือ ที่ปรากฏ ได้เห็นรูปด้วยตาได้ฟังเสียงด้วยหู ได้ดมกลิ่นด้วยจมูกได้ลิ้มรสด้วยลิ้นได้ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย ได้ถูกต้องธรรมอารมณ์ด้วยใจถูกต้องธรรมอารมณ์ด้วยใจเนี่ยก็คือรวมทั้งหมด นะไม่ว่าจะตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรส กายถูกต้องโผฏฐัพพะนะถูกต้อง ร้อนเย็นอ่อนแข็งเนี่ย แล้วเกิด ธรรมอารมณ์ขึ้นมาเนี่ย หรือ ในเรื่องของ สัญญากามสัญญานะ ในเรื่องของ สังขารการคิดปรุงแต่ง ที่ปรากฏขึ้นทางใจเนี่ย ทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งนะด้วยปัญญาของบุคคลใด ก็คือ สิ่งเหล่านี้ เมื่อเราเพ่งพินิจอยู่ตลอด ขณะที่เราเจริญภาวนาอยู่ภายใน สิ่งเหล่านั้นก็ทนต่อการเพ่งพิสูจน์นะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยก็เข้า เมื่อเพ่งพิสูจน์อยู่ เท่าใดแหละก็ เห็น สิ่งเหล่านี้อยู่ในระบบไตรลักษณ์ก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองหรืออยู่ในระบบของอริยสัจทั้งสี่นั่นเอง ก็คือเป็นทุกข์นะเห็นเหตุเกิดของมันเห็นความดับ และเห็นมรรคและปฏิปทา ที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันดับไปได้ นะบุคคลนี้เรียกว่าเป็นธรรมานุสารีแล้วอย่างลงสู่สมตานิยามคือเข้าสู่ระบบ แห่งความถูกต้องเข้าถึงกระแส แห่งสัพพบุรุษนะ ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิแล้วอันนี้คือนัยยะของ สัทธานุสารีหรือธรรมานุสารีเพราะฉะนั้นการเห็นธรรม ด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริง ก็ควรจะต้องพิจารณาโดยแยบคายเพราะนัยยะนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ พระองค์ประกันไว้แล้วว่าสัทธานุสารีหรือธัมมานุสารีเนี่ยเป็นผู้ล่วงพ้นปุถุชนภูมิแล้ว ไม่อาจที่จะกระทำกรรม อันเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องควรพิจารณา โดยแยบคายโอปนยิโก นะแล้วก็นำ ธรรมะนั้นนะ มาเทียบเคียงพยากรณ์ถึงสภาวะตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ในตน